ครูบอกว่าให้ไปถึงเจ็ดโมงเช้าสิบห้านาทีนะ แม่พิมพ์ก็ ขับรถ ออกจากบ้านได้ไม่ลืมนะคะเพื่อนๆจ๋า แม่พิมพ์ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนก็ต้องทำเวลาให้มันทันปกติก็ ไปถึง <coughs> ที่โรงเรียน กลัวว่าน้องจะไม่ทันทำเวรค่ะเพื่อนๆ ครูจัดเวรให้เด็กนักเรียน ครูบอกว่าให้ไปถึงเจ็ดโมงเช้าสิบห้านาทีนะ แม่พิมพ์ก็ ขับรถ ออกจากบ้าน มาถึงก็นี่แหละค่ะนั่งคุยกับเพื่อนๆนี่แหละ แล้วก็ นึกอยากกินมันก็ยังโอเคแต่ถ้าเอารถยนต์รับรองว่าไม่ทัน น้องโดนหักคะแนน แต่วันนี้ไม่โดนหักค่ะเพื่อนๆจ๋าพยายามทำประพฤติให้ มาถึงก็ นี่แหละค่ะนั่งคุยกับเพื่อนๆนี่แหละ แล้วก็ นึกอยากกิน สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้านี้กินโกโก้นะคะ เพื่อนๆ กาแฟ จะไม่ค่อยได้เห็นนี่เท่าไหร่แล้วตอนนี้แม่พิมพ์งดกาแฟ มากินโกโก้แทนครูบอกว่าให้ไปถึงเจ็ดโมงเช้าสิบห้านาทีนะ แม่พิมพ์ก็ ขับรถ ออกจากบ้าน หกโมงห้าสิบห้านาที นะคะเพื่อนๆไปถึงโรงเรียนเจ็ดโมงแปดนาที <coughs> เพื่อนๆ กินให้มันเข้ามันก็เข้าเนาะ ตื่นเช้าอยู่นะคะตื่นตีห้าครึ่ง <coughs> เร่งรีบ ไปส่งน้องน้ำมนต์เจ็ดโมง ปกติน้องก็จะไปถึงเจ็ดโมงทุกวันนะคะแต่วันนี้สายเพราะว่า เนื่องจากจัดเตรียมชุดเนตรนารีนั่นแหละค่ะเพื่อนๆมันก็ยังโอเคแต่ถ้าเอารถยนต์รับรองว่าไม่ทัน น้องโดนหักคะแนน แต่วันนี้ไม่โดนหักค่ะเพื่อนๆจ๋าพยายามทำประพฤติให้ เราต้องมุ่งมั่นเราต้องทำให้ตรงเวลา ตื่นเช้ามาหน้าที่ของเราคืออะไร เราจะทำอะไรเราก็โพสต์คลิปก่อน เราจะ ถ้าจะให้น้องนั่งวิน วินมอเตอร์ไซค์ <coughs> ที่โรงเรียน กลัวว่าน้องจะไม่ทันทำเวรค่ะเพื่อนๆ ครูจัดเวรให้เด็กนักเรียน <coughs> ที่โรงเรียน กลัวว่าน้องจะไม่ทันทำเวรค่ะเพื่อนๆครูจัดเวรให้เด็กนักเรียนหนุน ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้แม่พิมพ์อย่างเสมอมานะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังรับชมค่ะเพื่อนๆไปแล้วค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้านี้กินโกโก้นะคะ ถ้าไปไม่ทันใช่ไหมคะ <coughs> รถก็ติดด้วย แต่ดีนะที่เราเอารถเล็กไป รถเครื่องไปมอเตอร์ไซค์ไป เนาะแม่แม่ก็เป็นห่วงลูก เป็นห่วงลูก อันตราย จะส่งเองรับเองดีกว่า นะคะเพื่อนๆก็ต้องทำเวลาให้มันทันปกติก็ ไปถึงเนาะแม่แม่ก็เป็นห่วงลูก เป็นห่วงลูก อันตราย จะส่งเองรับเองดีกว่า นะคะเพื่อนๆลุ้นลุ้นมากเลยวันนี้เป็นเวลาเป็นวันอะไรที่แบบแม่พิมพ์ลุ้น อืมลุ้นลุ้นช่วยลูก <coughs> ที่โรงเรียน กลัวว่าน้องจะไม่ทันทำเวรค่ะเพื่อนๆครูจัดเวรให้เด็กนักเรียน <coughs> ก็ต้องทำเวลาให้มันทันปกติก็ ไปถึงก็ต้องทำเวลาให้มันทันปกติก็ ไปถึง ถ้าเราขาดส่งงานก็ ก็เหมือนกับ เราไม่ตั้งใจค่ะเพื่อนๆถ้าเราอยากได้มันก็อย่างโอเคแต่ถ้าเอารถยนต์รับรองว่าไม่ทัน น้องโดนหักคะแนน แต่วันนี้ไม่โดนหักค่ะเพื่อนๆจ๋าพยายามทำประพฤติให้ เพื่อน กินให้มันเข้ามันก็เข้าเนาะ ที่ว่าตัวเองทำเสร็จ พอตอนเช้ามาเอากระโปรง อ่าน้องบอกว่าแม่กระโปรงหนูครับแล้วต้องขยับตะขออ่ะแม่ก็ลืมเช็คไปตามที่เราทำปกตินะคะเพื่อนๆอย่าขาดส่งงาน ก็ต้องทำเวลาให้มันทันปกติก็ ไปถึง ถ้าเราขาดส่งงานก็ ก็เหมือนกับ เราไม่ตั้งใจค่ะเพื่อนๆถ้าเราอยากได้ ไปเพียงกลัวว่าน้องจะโดน หักคะแนน ไปเพียงกลัวว่าน้องจะโดน หักคะแนนส้มโอ พอดีเจอรถ ขายอยู่ปากทางหน้าบ้าน ได้ไม่ลืมนะคะเพื่อนๆจ๋า แม่พิมพ์ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนก็ต้องทำเวลาให้มันทันปกติก็ ไปถึงเพื่อนๆ กินให้มันเข้ามันก็เข้าเนาะ เออยังไม่ได้ลงคลิปก็ลงให้สม่ำเสมอ ลงให้ตรงเวลานะคะ ลงวันละเท่าไหร่เราควรทำ กับ ส้มโอนี่จะเข้ากันไหมครับ ถ้าเราขาดส่งงานก็ ก็เหมือนกับ เราไม่ตั้งใจค่ะเพื่อน ถ้าเราอยากได้ กับ ส้มโอนี่จะเข้ากันไหมครับลุ้นลุ้นมากเลยวันนี้เป็นเวลาเป็นวันอะไรที่แบบแม่พิมพ์ลุ้น อืมลุ้นลุ้นช่วยลูก หกโมงห้าสิบห้านาที นะคะเพื่อนๆ ไปถึงโรงเรียนเจ็ดโมงแปดนาที ได้ไม่ลืมนะคะเพื่อนๆจ๋า แม่พิมพ์ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนคอกระโปรงนะก็ต้องมา แกะใหม่เย็บอีกใช้เวลาก็ สิบนาทีอยู่นะคะ อืมก็เลยสายค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อน กาแฟ จะไม่ค่อยได้เห็นนี่เท่าไหร่แล้วตอนนี้แม่พิมพ์งดกาแฟ มากินโกโก้แทน <coughs> ที่โรงเรียน กลัวว่าน้องจะไม่ทันทำเวรค่ะเพื่อนๆ ครูจัดเวรให้เด็กนักเรียนตามที่เราทำปกตินะคะเพื่อนๆอย่าขาดส่งงาน <coughs> มาถึงก็ นี่แหละค่ะนั่งคุยกับเพื่อนๆนี่แหละ แล้วก็ นึกอยากกินขอกระโปรงนะก็ต้องมา แกะใหม่เย็บอีกใช้เวลาก็ สิบนาทีอยู่นะคะ อืมก็เลยสายค่ะเพื่อนๆจ้ะที่ว่าตัวเองทำเสร็จ พอตอนเช้ามาเอากระโปรง อ่าน้องบอกว่าแม่กระโปรงหนูครับแล้วต้องขยับตะขออ่ะแม่ก็ลืมเช็คตะขอกระโปรงนะก็ต้องมา แกะใหม่เย็บอีกใช้เวลาก็ สิบนาทีอยู่นะคะ อืมก็เลยสายค่ะเพื่อนๆจ้ะ <coughs> มาถึงก็ นี่แหละค่ะนั่งคุยกับเพื่อนๆนี่แหละ แล้วก็ นึกอยากกินอมหวานอมเปรี้ยว ที่ว่าตัวเองทำเสร็จ พอตอนเช้ามาเอากระโปรง อ่ะน้องบอกว่าแม่กระโปรงหนูครับแล้วต้องขยับตะขออ่ะแม่ก็ลืมเช็คก็ต้องทำเวลาให้มันทันปกติก็ ไปถึง ลุ้นลุ้นมากเลยวันนี้เป็นเวลาเป็นวันอะไรที่แบบแม่พิมพ์ลุ้น อืมลุ้นลุ้นช่วยลูก ถ้าไปไม่ทันใช่ไหมคะ <coughs> รถก็ติดด้วย แต่ดีนะที่เราเอารถเล็กไป รถเครื่องไปมอเตอร์ไซค์ไป ที่ว่าตัวเองทำเสร็จ พอตอนเช้ามาเอากระโปรง อ่ะน้องบอกว่าแม่กระโปรงหนูครับแล้วต้องขยับตะขออ่ะแม่ก็ลืมเช็ค ถ้าเราขาดส่งงานก็ ก็เหมือนกับ เราไม่ตั้งใจค่ะเพื่อน ถ้าเราอยากได้ เออยังไม่ได้ลงคลิปก็ลงให้สม่ำเสมอ ลงให้ตรงเวลานะคะ ลงวันละเท่าไหร่เราควรทำ กับ ส้มโอนี่จะเข้ากันไหมครับ แม่พิมพ์กลัวว่าน้องจะโดน หักคะแนน มาถึงก็ นี่แหละค่ะ